เกิดมาจากท้องแม่เกี่ยวข้าวเป็น
ตู้บ่อยากออกบ่ฮะ? เบิ่งเด้อ ข้อยสิโชว์สเต็ปให้เบิ่ง
จับบ่ได้แล้ว จับบ่ได้ก็มาเกี่ยวเอา
ตาย บักอึ่งตาย เอ้า สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คน มื้อนี้เฮากะได้มาเกี่ยวข้าวตัวเองอีกแล้วเนาะ มื้อนี้คือจัดหนักจัดเต็มเด้อ ข้าวสุกเหลืองเต็มท่งแล้ว บ่มีคำว่าอย่าฟ้าวแล้วเด้อ อย่าเกี่ยวไวหลาย ระวังเกี่ยวบาดมือ บ่มีเนาะ บ่เอา มีแต่คำว่าลุยอย่างเดียว ไฟติ้ง ก่อนสิลงไปเกี่ยวข้าว ขอเติมพลังหน่อยหนึ่ง บั้งข้าวหลามแบบดั้งเดิมเด้อนี่เด้อ แท้แต่ข้าว มือเผาบั้งข้าวหลามประจำเฮือนเด้อนี่
โดนไปแล้ว
โอ้ มันหักกะนอนตื่น นี่เฮาสิลงเกี่ยวตอนแลงเด้อบัดนี้เด้อ
โอ้ my god บั้งข้าวหลามค่อยไหม้
<laughs> บั้งข้าวหลามไหม้ นี่ หอมเด้ ข้าวไหม้ได้นี่ ก่อนสิลงเกี่ยวข้าวได้ดิ
เผาแล้วสิมากิน
<laughs> คุณนายลงเกี่ยวข้าวไป ต่อเอ้ย หาตู้เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว เอานะแม่ หันยาละ เบิ่ง เฮาสิเบิ่งโบยก่อนสิลงเกี่ยวข้าว ยาละ นี่ มันซิมกันเนาะ เขาสิถ่าย เขาสิถ่ายว่ะ บ่เอา มันข้าวหลามจ้อย
จ้อยคือคน
จ้อยกะจ้อยกะด้อ <laughs> สามปัวมือนี่ เช็ดโจรบัดนี้ เช็ด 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 ควันกุกควันเก่า โอ้โหโหโห อย่าลิ้นกับไฟตู้ย่า อย่าช้า
กล้าจะเบิ่ง เจ้าของทีม เจ้าของ
เจ้าของบั้งข้าวหลาม
ตัวเองเป็นอะไรกินแล้วอะ
ตัวเอง
ตัวเองเป็นอะไร คือว่าตัวเอง
เฮ้ย เดี๋ยวนี้ให้เถิด
เอายังไงก่อน
มันช่างหอมเหลือเกิน ห่อหน้าแล้วเรียบร้อย พร้อมไป อันนี้คือข้าวที่เฮาเกี่ยวได้สองมื้อเนาะ ได้หลายเติบ ยังอีกรถหนึ่งบ่พอ ที่แท้บ่อนเกี่ยวข้าวก็อยู่ในนี้เองเนาะ คนน่ะคาแต่ผอยคาแต่กิน มันรถบ่ฮอดจักเทื่อ โอ้โห ข้าวเฮา เหลียวไปทางใดก็เห็นแต่ข้าวสุกแล้วเด้อบาดนี้เด้อ มันเป็นข้าวกลางเนาะ มันสุกพร้อมกันเบิดเลย ส่ำสิเกี่ยวพี่น้องเอ้ย สุดสายหูสายตาผู้แม่นเบิดผู้ทางลุ่มผู้ มื้อเช้านี้เฮาก็ได้ 4 ไฮ่เนาะ ໂຮງເຂົ້າເຮົາກໍຊິປະມານນີ້ເນາະ ມັນເປັນເຂົ້າ 11 ທ່າສະໂນ 11 ເພິ່ນຜະລິດຢູ່ບ້ານທ່າສະໂນເນາະ ກໍເລີຍໃສ່ວ່າທ່າສະໂນ. ນີ້ງາມຢູ່ເດ້ ມັນເປັນເຂົ້າທີ່ໂຮງບໍ່ຍາວ ແຕ່ວ່າກໍມັນໃຫຍ່ເນາະ. ນີ້ ຄືເຮົາແບບວ່າໃສ່ພຽງແຕ່ວ່າກາ 3 ກີບເນາະ ຫຼືວ່າ 2 ກີບ ມັນອອກກໍໄປແລ້ວ ໄດ້ປະມານເຈັດແປດລຳ ເຖິງ 10 ກວ່າລຳ. ແດດແຮງຂະໜາດ ກ່ຽວຄາວດຽວແຫ້ງເນາະ ແດດລ້ວນໆ. ໜັກເລີຍ ແຖວນີ້ມີແຕ່ໄຮ່ຍາວ. ໂອ້ ໜັກມືຂະໜາດ. ເຮົາດຳນາຖີ່ໄດ໋ປີນີ້ນະ ກ່ຽວເອົາບາດລະສອງກໍແລ້ວເນາະ ຄາວດຽວເຕັມກຳ. ສອງ ສີ່ ຫົກ ແປດ ໃສ່ຢູ່ແປດກຳເດີ ເຮົາຢາກໄດ້ມັດໃຫຍ່ເນາະ. ນີ້ ມັນເປັນໄຮ່ນາທີ່ໂຄດຍາວເລີຍເນາະ ຢູ່ຄົນລະຈຸດຄົນລະແຈ. ທາງນັ້ນເປັນສາວແນນໄດ໋ນະ ກັບນ້າບ່າວໄດ໋ພຸ້ນ. ດຽວເບິ່ງຄົນໃນໂຕ ເຫຼືອໂຕນ້ອຍໆດຽວ. ພໍດີໃສ່ຫ້າກໍເນາະ ເຕັມກຳມື ກຳຂ້ອຍກໍໃຫຍ່ຢູ່ເດ້. ພໍດີ ອັນພຸ້ນລົງມາຮ່ວມຢູ່ນີ້ນະ. ໂອ້ ເຮົາກໍຕັກເວນກັນລົງມາເລີຍ. ນີ້ ເອົາມາໄປສອງກໍໂລດ. ເຂົ້າກັບເຂົ້າລຳໃຫຍ່ເນາະ ເຂົ້າດຽວເຕັມກຳ. ກໍກໍໃຫຍ່ ລຳກໍໃຫຍ່.
ພໍດີສຸດນານີ້ຂ້ອຍໄດ້ຫົກເຈັດມັດ ໄດ້ເຈັດມັດນານ້ອຍໜຶ່ງ. ກ່ຽວເຂົ້າຕົວເອງສອງມື້ເນາະ ແລ້ວກໍບ່າສອງມື້ໄປກ່ຽວເຂົ້າຮັບຈ້າງ. ມື້ນີ້ກັບມາກ່ຽວເຂົ້າຕົວເອງອີກ ຍາວເລີຍບາດນີ້ນະ. ພຸ້ນແຫຼະ ເປັນເດືອນພຸ້ນແຫຼະບາດນີ້. ແມ່ຈະວ່າຮອດບໍ່ແມ່ນເດືອນໜຶ່ງເຮົາກ່ຽວເຂົ້າ ໂຈ້ແລ້ວເບິດນີ້ນະ. ຢູ່ພາຍໃນເดืອນນີ້ແຫຼະເນາະ ມັນຊິແລ້ວບໍ່ແລ້ວ ພາຍໃນເດືອນນີ້ແຫຼະ. ເຂົ້າມາເຂົ້າເລີຍ ຕູ້ ມາເຂົ້າເດີ. ຈັກແຫຼະ ສົ່ງສີແດງ. ເຂົ້າເຈົ້າເນາະ ໃກ້ຊິສຸກແລ້ວ ທາງນີ້ກໍໄດ້. ງາມໄດ໋ເຂົ້າເຈົ້າເຮົາປີນີ້ນະ. ນີ້ຈຶ່ງແຖມ. ໃສ່ຫຼາຍຢູ່ເດ້. ໂອ້ ແມ່ນເບິດເລີຍຫັ້ນນະ ມີແຕ່ໄຮ່ຍາວໆ. ຖ້າເບິ່ງເດີ ຂ້ອຍຊິໂຊສະເຕັບໃຫ້ເບິ່ງ ບ່ອນມັນບໍ່ງາມປານໃດນີ້ນະ. ບ່ອນມັນງາມຫຼາຍເຮັດບໍ່ໄດ້ເນາະ ກ່ຽວໃບຕີນມັນຫຼາຍເດ້. ໄຫຼໄປເລີຍ ໄຫຼໄປເລີຍ. ຕອນແລງມັນມີແບບວ່າມີເບຣກມາແດ່ເນາະ ພໍໄດ້ເຢັນ. ໂອ້ ຕັກກະແຕນ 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 ໂຍກໂຍກ. ເກັບເອົາຕັກກະແຕນກ່ອນ. ຢ່າພາໄປ ຢ່າພາໄປ ໄປເລີຍ. ບິນໄປແລ້ວ ບໍ່ໄດ້ຊ້ຳ. ຫຍ້າຕອງກໍເອົາໂລດ ເອົາຊ້ຳລົດກ່ຽວຜູ້ກ້ຽງຕັບ ຫຍ້າບໍ່ເຫຼືອອີກ. ໂອ້ ໄດ້ເຂົ້າກ່ຽວຢູ່ຮົ່ມຂາມຄັກແທ້ເຮີ້ຍ. ຕູ້ບໍ່ຢາກອອກບໍ່ຫະ?
มาเกี่ยวข้าวห้าคนเนาะ เด้ ก็ขามกันนี่ มะขามเขามาดกมา เบิ่ง ข้อยสิจับแมงตั๊กแตนได้บ่ เจ๊แน่นดอก เพิ่นกินตั๊กแตนเนาะ เฮ้ ได้แล้ว โตอ่อนๆ นึงได้นี่นะ คันมันแก่นั้นบ่แซ่บแล้ว มันแข็ง อ่อนละพอดีแซ่บ แต่ว่าข้อยบ่ได้กินดอกข้อยนะ ได้ยินเพิ่นเว้ามา ได้หลายแล้วบ่ เอาคนนึง ส่งบ่อยู่ ส่งเก่าละ พอติมละ เกี่ยวไปเกี่ยวมาก็จำกันเลยเด้นะ อันนั้นยนต์บินสำรวจเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่นี่ น้อยๆ นี่ เพิ่นบินสำรวจที่ดินเนาะ อ้อมไปอ้อมมาอยู่ มาสำรวจนาใกล้ๆ นี่แหละ ผู้บ่ทันได้แทกแหละ ไปแล้ว ไปแล้ว หาเกี่ยวเบิด หาเกี่ยวเบิด เกี่ยวเบิด แล้วแล้ว แล้วไปสั่งได้ยังจุกหนึ่ง เพิ่นแล่นไปเกี่ยวนำเขา เพิ่นแล่นบ่ทันเขา
คือบ่เกี่ยวแต่ที่ไป ที่เกี่ยวหยังก็คือมันไปที่ทาง เกี่ยวไปให้ยาวเลย มันจึงแล้วไว
เกี่ยวไปไหนก็ไวกัน
อ้าว นี่นะ
มาเกี่ยวช่อยแม่บัดนี้ เมื่อกี้นี้เฮาไปเกี่ยวช่อยละ
ชอบแมงมัน
เฮ้ย
เลยเก็บให้มีหลาย เกี่ยว เกี่ยว ชอบแมงมัน นี่แต่คืนมันลงมากเลยดิ
นี่
เออ
เจ้า เจ๊ เจ๊ มีหยัง
น้ำลายพวกอ่ะ
แต่ก็เฮ็ดได้ ไม่เฮ็ดได้แต่หึงแล้ว
มันบุดลงมาล่ะบ่เห็น
แล้วหลีบาดนี้บ่เหลือจักจุก มีแต่จุกใหญ่ให้ทั้งลุ่ม ลงค่ะ ลงค่ะ นี่นะ
นะ บ่คั่วกิน
แซ่บบ่
มีแต่น้ำมัน ใส่ถุงเกี่ยวไว้
เกี่ยวข้าวพร้อมได้ของกินพร้อม คุ้มซะยิ่งกว่าคุ้ม นี่ ได้อีกแล้วตัวหนึ่ง คือบ่โฟให้คอยวะ เอาไปให้อันทั้ง กำลังสิไป อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าตั๊กแตนเจยเด้อนี่เด้อ โตยาวๆ จ่อยๆ อีหยังวะ M60 เอ้า ข้อยก็ยิงคืน ข้อยก็ได้ ตรึด
อ๋อ นี่ นี่ แมงมัน
เอาได้ ข้อยปืนน้อยได้ แต่ปืนน้อยแฮงได้นี่
ปืนก่อน เอาแม่ไข่
นี่ ติ ไข่บ่นะ
นี่ไข่
ตั๊กแตนหยังตัวหนึ่งอะ
แมงมัน
อ๋อ
โอ้ ไปแล้ว ไปแล้ว
อันนี้คือแมงมันเด้อ ดีเด้อ
ครบมือแล้ว
ครบมือเจ็บได้ ความอยู่ต่ำของมะขามนะ อยู่สิจ้ำขี้ดิน แม่นผักตุยคักเนาะเนี่ย ได้ขายมะขามอีกแล้วปีนี้ เป็นคนที่บ่ค่อยมักกินส้มปานใดเนาะ มีแต่ว่ากินพอแต่มันซื่น มันมีแฮงซื่อก็พอ ตัวนี้เป็นดอกอีกแล้วเนี่ยนะ หมากน้อยก็มี เบิ่งสิกินจักหน้อยหนึ่งให้มันซื่นก่อน กกมะขามเฮาหลายได้ ชู
มันก็จะแก้รถเดียวอะ
แมงมัน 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 แมงมันสีเขียว กับ มันสมชื่ออีหลีบ่นี่เนาะ คำมันบ่แมงมันนี่คำ อร่อยบ่ มันโฟกัสตะแม่ โฟกัสตะแม่
ของใหญ่ขนาดเลยของนี่
น้ำเพียงพอ
บ่หุ้มนะ
โอ้ย มันก็มันสิโอ้ยมันอะไรนะ
นก
น้ำขี้ฝุ่นลงมาใส่
เม็ดขาวจั๊วะ
ว้าว
ตึงแบบ ตึงอ่องลองอ่องลอง
ตั้งแต่เฮ็ดนามาปีนี้เนาะ ข้าวตึงสุด แบบว่าข้าวลีบแบบมีน้อยที่สุดหั้นนะ ນ້ຳຂີ້ໄກ່ໄຫຼລົງມາໃສ່. ໂຢ ຄຳຖຽງເຮົາກໍຢູ່ໃກ້ໜຶ່ງເນາະ. ເດ້ ບ່ອນກອກໆເຫຼືອງໆ ອັນເດ້ ຖຽງເຮົາກໍໄດ້. ບາດນີ້ເຮົາຊິລອງມາກ່ຽວແບບບໍ່ໃສ່ສົບມື. ມັນຊິເປັນຈັ່ງໃດວະ? ມັນຄືແບບບໍ່ເຄີຍແນວໃດນັ້ນເລີຍ ມັນຢ້ານກ່ຽວບາດ. ທີ່ມີຫຼາຍຄົນແຊ່ງວ່າກ່ຽວຊິບາດມືເຮົານະ ຄັນບໍ່ໃສ່ສົບມືບາດແທ້. ເຫັນແຊວຄູ່ຄລິບເນາະ ເຫັນແຕ່ກ່ຽວເຂົ້າບໍ່ໄດ້ ມີແຕ່ແຊ່ງວ່າໃຫ້ກ່ຽວບາດມືເຮົາ. ເຮົາໃຫ້ໄດ້ ຢ່າແຊ່ງເຮົາແມ.
ເດ້ ກ່ຽວບາດມືເດ້. ອີຫຍັງເນາະ ມັນຍຸບມັນຍິບ
ຍັງວ່າຍິບມາຍີຢູ່. ຢ່າແຊ່ງເຮົາເດີ ບໍ່ບາດເຮົາ ຢ່າວ່າວ່າບາດມືແມ. ກ່ຽວໄວ້ແລ້ວໄວ້ ເວົ້າຊີ້ແມ.
ແຕ່ແມ່ນບໍ່ຄື
ເນາະ ມັນບໍ່ໝານນັ້ນນະ. ເກີດມາຈາກທ້ອງແມ່ກ່ຽວເຂົ້າເປັນລົດ.
ອອກມາແລ້ວກໍໂອເຄຢູ່ ພໍໂອເຄຢູ່ວັນນີ້.
ອອກມາແລ້ວກໍແລ່ນກ່ຽວເຂົ້າເລີຍ. ອອກມາຈາກທ້ອງແມ່ເລ່ນລົງມາກ່ຽວເຂົ້າ. ຄັນກ່ຽວຊິບາດມື ບໍ່ແມ່ນຍ້ອນກ່ຽວເຂົ້າດອກ ເອົາໄປປາດແນວອື່ນ ເອົາກ່ຽວໄປປາດໝາກແຕງເນາະ ເອົາກ່ຽວໄປເລາະອ້ອຍ ມືເກືອບຂາດ. ແລ້ວເປັນແນວໃດລະບັດນີ້? ມັນກໍຄືເຫດການໜຶ່ງທີ່ເກີດຂຶ້ນແລ້ວເຮົາກໍບໍ່ເຮັດອີກ. ມັນກໍຈື່ໄວ້ເປັນບົດຮຽນວ່າເອົາມືໄປເຮັດແບບນີ້ ແບບນີ້ ແບບນີ້ ມືຊິຂາດເດີ ອີຫຼ້າຄຳແພງເດີ. ຕອນນີ້ກໍຄ່ຳແລ້ວເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ເຕີຍຕ້ອງຂໍປິດໄວ້ສ່ຳນີ້ເດີ. ຈັ່ງໃດກໍຝາກພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງຊ່ວຍກົດໄລ ກົດຊັບສະໄຄຣບ໌ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ແດ່ເດີ. ບໍ່ກົດແຊໃຫ້ກໍບໍ່ເປັນຫຍັງເນາະ ເບິ່ງສະເພາະແຕ່ເຮົານີ້ລະເນາະ. ເນາະ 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 ບໍ່ຕ້ອງກົດແຊເນາະ. ວ່າແບບນີ້ກົດແຊໃຫ້ແດ່. <laughs> ແລ້ວກໍຂໍຂອບຄຸນທຸກຄົນເດີທີ່ຮັບຊົມຈົນມາຮອດຕອນສຸດທ້າຍເນາະ. ເມືອບ້ານກໍເດີບັດນີ້ເດີ ບາຍບາຍ. ພົບກັນຄລິບໜ້າມື້ອື່ນເນາະ ກ່ຽວເຂົ້າອີກ.
ຄິດວ່າຫຍັງຂ້ອຍກໍບໍ່ແຄລະ
ຂ້ອຍຢາກກ່ຽວເຂົ້ານັ້ນແຫຼ້ວ. ເອີ ສົ່ງແບຣນເນມ ຊວບເຂົ້າໄປ. ນ້ຳກໍເບິດ 2 ລິດຜູ້ມື້ນີ້ ກິນນ້ຳຂະໜາດ. ລິບເທນນີ້ ຊວບເຂົ້າໄປ. ບາຍບາຍເດີສອງສາວ.
ເຈົ້າກະດຳມາເຕືອນ.
อยากมาเป็นดอกคือเก่า ย่างเข้ามาดอกโอบกอด บ่เบอยังบ่เบอ <laughs> ใจของอ้ายสั่นก็ย้อนว่ามันฮักเจ้าหลาย แต่มันก็คือสิเป็นไปบ่ได้ เพราะว่าในตอนนี้อ้ายก็มีคนทุกของอ้ายแล้ว อยู่น้องแก้ว จับบ่ได้แล้ว
จับบ่ได้ก็มาเกี่ยวเฮา จับบ่ได้ก็มาเกี่ยวเฮานี้
ยกมือขึ้นบายบาย ไปก่อนเด้อ
ไป ยังบ่ไปอยู่